ตลาดเดือดขั้นสุด Mitsubishi ราดน้ำมันลงกองไฟ ส่ง Xpander ตัวใหม่ล่าสุดราคาน่าซื้อจริงๆ สุดยอด สวัสดีครับ ผมกันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคารถ Mitsubishi Xpander ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยโอ้โหกันเลซิ่งตกใจเลยนะฮะ เพราะว่า Xpander เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่จริงๆนะครับ แล้วรถคันนี้มีความพิเศษเลยนะ ก็คือเป็นรถที่ผลิตในประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงนะ ว่ารถผลิตไทยเนี่ยดียังไงนะครับ แล้วราคาเนี้ยมันว้าวตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยนะครับพามาดูทางด้านของตัวราคาก่อนนะครับ Mitsubishi Xpander ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะฮะ เปิดตัวราคาออกมาเนี่ยเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Xpander ตัวเป็น HEV นะฮะ ก็คือ Xpander ตัวธรรมดานะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง แต่ว่าใส่เทคโนโลยีเป็นไฮบริดนะฮะมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Xpander Cross ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวไฮบริดมาเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว Xpander Cross เนี่ยก็จะยกสูงขึ้นใส่ของตกแต่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าพอพูดถึงราคาเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านอ้าปากค้างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Xpander ตัวที่เป็น HEV เนี่ยตัวที่เป็น เจ็ด ที่นั่งตัว standard นะฮะราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับโอ้โห นี่ต้องบอกว่าตัวราคาเนี่ยจริงๆ Xpander ตัวราคาเขาอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วในปัจจุบันนะฮะตัวนี้เป็น HEV ก็คือตัวที่เป็นไฮบริดนะครับ ราคาพอๆกับตัวเดิม แต่ว่าได้เทคโนโลยีตัวใหม่นะฮะ โอ้โห นี่น่าสนใจจริงๆนะครับ แต่ว่าทีนี้มาดูทางด้านของตัว Xpander Cross นะฮะ ตัวที่เป็น HEV เนี่ย ราคาช่วงแนะนำนะฮะ นี่เขาบอกว่าช่วงแนะนำนะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท โอ้โห นี่คือ Xpander Cross นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเทคโนโลยีไฮบริดนะครับ เป็น HEV นะฮะ คือสรุปให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ว่าถ้าพูดถึงเรื่องราคานะ รถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ระดับ mini MPV อย่างนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก เก้าแสน กว่า แล้วได้ทางด้านไฮบริดเนี่ย กาซิ่งมองว่า โอ้โห ราคานี้น่าสนใจนะครับ แล้วที่สำคัญนะ กาซิ่งขออนุญาตเปรยไว้อย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงนะฮะ ราคาระดับอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน นะครับ จนถึงล้านเนี่ย จะมีรุ่นที่มาชนกับทางด้านของ Xpander เนี่ยหลายรุ่นแบบมากๆนะครับ นั่นหมายความว่า Xpander เนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มรถที่ตลาดเดือดที่สุดในไทย นั่นคือรถยนต์นั่งนะฮะที่มีรถ อี วี รถไฮบริดนะฮะ โอ้โห หลายรุ่นมาก เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังทางด้านท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าทางด้านของ Mitsubishi นี่เปิดหน้าชนแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะ ทุกเทคโนโลยีเลยนะฮะ รถ อี วี รถไฮบริดอะไรก็ช่างมาเลยนะครับ เจอ Xpander เข้าไปนี่ผมบอกว่า โอ้โห เหนื่อยกันสุดๆแน่นอนเดือดกันสุดๆแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูทางด้านของประเด็นถัดมานะฮะที่กันเรสซิ่งบอกเอาไว้นะครับว่ารถคันนี้นะครับผลิตไทยอ่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านอาจจะมองดูนะฮะว่าเอ๊ะรถผลิตไทยมันเด็ดตรงไหนกันเรสซิ่งเอามาเป็นประเด็นอย่างนี้ทำไมนะครับ ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะก็คือทางด้านของ Mitsubishi New Xpander ตัวที่เป็นไฮบริดนี้นะครับผลิตในประเทศไทยนะฮะผลิตในประเทศไทยหมายความว่าอะไรนะฮะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้รถที่เป็นเจ็ดที่นั่งในกลุ่มรถมินิ เอ็ม พี วี เนี่ยจริงๆจะเห็นข่าวๆหลายๆข่าวนะฮะอาจจะมีดราม่ามั่งอาจจะมีประเด็นหลายๆประเด็นที่มีเรื่องต้องพูดถึงเยอะนะฮะเนื่องจากทางด้านของรถมินิ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่นะไม่ได้ผลิตในไทยเลยนะว่าอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่จะผลิตจากต่างประเทศมานะฮะแล้วต่างประเทศเองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับรถที่ผลิตในไทยนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหบางทีเรื่องของสเปคเรื่องของความสัมผัสเรื่องของอะไรก็ช่างนะฮะทางด้านของรถที่ผลิตไทยเนี่ยดีกว่าว่าอย่างนั้นนะครับคือดีกว่าในแง่ของแทบจะทุกแง่เลยนะฮะหลายท่านก็เลยอาจจะไม่ได้ซื้อรถในกลุ่มมินิ เอ็ม พี วี นะฮะทางด้านของ Xpander เนี่ย ปกติแล้วนะก็จะผลิตจากต่างประเทศเหมือนกันนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับแต่ณปัจจุบันนะตัวเนี้ยตัวที่เป็น เอช อี วี นี่คือตัวที่ผลิตไทยนะฮะตัวที่ผลิตไทยเนี่ยนั่นแสดงว่านะครับทางด้านของ Xpander ตัวนี้นะนี่กันเรสซิ่งยังไม่สัมผัสนะครับแต่ผมคาดว่าเรื่องของความสัมผัสเรื่องของวัสดุที่ใช้แล้วก็เรื่องของมาตรฐานที่ผลิตเนี่ย เรายกนิ้วโป้งให้ได้เลยแน่นอนนะครับเพราะรถผลิตไทยอาจจะติได้ว่าออปชันน้อยนะฮะอาจจะไม่ใส่ออปชันนั้นออปชันนี้มาให้อะไรประมาณนี้คือติได้เท่านั้นนะแต่ถ้าบอกว่ารถผลิตไทยเนี่ยเรื่องของคุณภาพนะฮะความสัมผัสเรื่องของวัสดุเนี่ยถือว่ามอกไทยเนี่ยถือว่าแจ่มว่าอย่างนั้นนะครับ ทางด้านของ Xpander เนี่ยก็เลยมองว่านะครับโอ้โหนี่ใช้ได้เลยว่าอย่างนั้นนะครับรถราคาที่ประมาณ เก้าแสน กว่าๆนะครับแล้วผลิตไทยอย่างนี้นะครับแล้วเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องไปลองขับนะฮะอันนี้บอกเลยนะฮะว่าเดี๋ยวกันซิ่งไปลองขับก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ขนาดอยู่เท่านี้โอ้โหผมก็ยังรู้สึกว่า มันสุดยอดจริงๆนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่าทีนี้พามาพูดประเด็นถัดมาเลยแล้วกันนะครับประเด็นที่เราเปรยเอาไว้เมื่อช่วงต้นคลิปนะครับก็คือทางด้านของ Mitsubishi Xpander ถ้าพูดถึงว่า Xpander ราคานี้นะครับเขาจะมาฟาดฟันกันนะครับกับรถในกลุ่มรถที่เป็นรถยนต์นั่งรถยนต์นั่งเนี่ยต้องใช้คำว่าอย่างนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นปีที่เดือดขั้นสุดปีนึงเลยนะฮะของรถยนต์ที่เป็นรถยนต์นั่งเพราะว่ามีรถ อี วี หลายรุ่นนะครับเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะฮะนั่นเป็นรถยนต์กลุ่มรถยนต์นั่งนะอาจจะเป็น segment ต่างๆนะฮะอาจจะมี บี เอส ยู วี มั่งนะครับรถยนต์ทางด้านรถเก๋งทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับรถเก๋งใหญ่รถเก๋งเล็กก็แล้วแต่นะฮะแต่หลักๆถ้ามองในแง่ของนะฮะตัวของราคาแล้วก็เป็นรถยนต์นั่งนะครับ Xpander อยู่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วราคาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหราคานี้เล้าใจนะเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วเป็นทางด้านของ รถยนต์ขนาดก็ไม่ถึงกับเล็กนะฮะเป็น เอส ยู วี เลยนะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับมินิ เอส ยู วี เลยนะเป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ด้วยนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากกลุ่มแรกแล้วกันนะที่ทางด้านของ Xpander จะมาชนด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่ม Mini เอ็ม พี วี เลยนะครับเริ่มต้นจากที่แชมป์เก่า Toyota Veloz นะครับ Toyota Veloz เนี่ยทำราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะแต่จริงๆอ่ะเขาน่าจะไปชนกันกับตัวที่เป็นตัวน้ำมันเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวทางด้านของตัว เอช อี วี ตัว Tech V Hybrid นะครับก็มองว่าจริงๆตัว Veloz เนี่ยตัวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะฮะอันนี้ก็ตีสัก แปดแสน เลยแล้วกันนะครับอันนี้คือตัวเริ่มต้นนะแต่ถ้าเป็นตัวที่พอขับได้หน่อยก็อยู่ประมาณ แปดแสน กว่า กันต์เรสซิ่งมองว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Veloz นะครับตัวแชมป์เก่าในกลุ่มนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ Xpander เนี่ยเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะฮะได้ Xpander เลยเนี่ยแล้วได้ตัวไฮบริดเลยเนี่ยผมว่านะฮะโอ้โห Veloz นี่จะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่เกิดข้อเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีรุ่น เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับอ่าราคาที่ประมาณ แปดแสน ต้นๆนะครับแล้วก็มี Ertiga นะครับที่ก่อนรับส่วนลดอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าแต่ในปัจจุบันนะครับมีส่วนลดเหลือเสร็จก็ประมาณ หกแสน ไปปลายนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า Ertiga นี่ก็ราคาห่างกันพอสมควรนะครับแต่ก็มีจุดเด่นนะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยมีจุดเด่นของแต่ละรุ่นนะครับแต่กลุ่มนี้นะฮะต้องบอกว่าก็ยังเรื่อยๆชิวๆอยู่แล้วกันนะฮะเพราะว่านะฮะ รถส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีทางด้านของ Xpander แหละผลิตไทยผมว่าเป็นตัวเลือกแรกๆแน่นอนนะฮะสำหรับหลายๆท่านนะครับอาทีนี้มาดูกลุ่มถัดมานะครับกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเดือดแบบสุดๆแน่นอนนะครับก็คือทางด้านของกลุ่มที่เป็นรถ อี วี บี เอส ยู วี และก็รุ่นที่เป็นทางด้านของรถไฮบริดนะฮะคือพูดง่ายๆว่าราคาที่ไม่เกินล้านนะครับหรือว่าอาจจะล้านนิดๆนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของรถ อี วี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ จี เอ ซี Aion น้องใหม่ล่าสุดนะครับที่โกยยอดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสนั่นหวั่นไหวมอเตอร์เอ็กโปเลยนะฮะราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็มีโอ้โหทางด้านของรถอ่าที่ต้องบอกว่าตัวขนาดตัวเนี่ยถือว่าใหญ่น่าดูนะครับแล้วก็ทางด้านของรถเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยนะครับราคาที่ประมาณนี้ผมว่านี่นะฮะเป็นตัวเลือกแรกๆของหลายท่านแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็รุ่นถัดมานะฮะตัวแชมป์เก่าทางด้านของกลุ่ม บี เอส ยู วี นะครับก็คือ เอช อาร์ วี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือถ้าเปรียบเทียบราคานะฟัดกันได้แน่นอนนะครับเพราะว่า เอช อาร์ วี เนี่ยจริงๆแล้วรถเท่กว่า Xpander แน่นอนนะครับแต่พูดถึงว่า เอช อาร์ วี เนี่ยที่นั่งนะสู้ Xpander ไม่ได้นะครับเพราะที่นั่ง Xpander มีเจ็ดที่นั่งนะครับโอ้โหนี่เปรียบเทียบกันได้เลยนะราคาพอกันนะครับอ่าแล้วก็ตัวถัดมาก็คือ Toyota Corolla Cross นะฮะถ้าเปรียบเทียบทางด้านของตัวไฮบริดเนี่ยราคาอยู่ที่ล้านต้นๆนะฮะล้านนิดๆนะ Toyota Corolla Cross เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยซัดกันนัวแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีรุ่นอื่นอีกนะครับก็เป็นทางด้านของ เอ็ม จี อี เอส นะครับราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มี เอ็ม จี อี พี นะถ้าปัจจุบันไม่แน่ใจว่ามีขายอยู่ที่โชว์รูมไหนบ้างนะครับแต่ก็ราคาที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีทางด้านของ เอ็ม จี โฟร์ นะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหนี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามองทางแง่ของราคานะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ไปปลายจนถึง เก้าแสน กลางๆอย่างนี้นะครับ Xpander นี่อยู่ในกลุ่มที่ต้องบอกว่าโอ้โหไฟลุกเลยนะฮะตลาดรถยนต์นั่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะวันนี้กันซิ่งก็มาเล่าเรื่องของตัวราคาเนี่ยฮะผมอึ้งมากๆเลยนะตัวของราคาที่เปิดมานะครับ แต่ต้องรอดูก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้กันเรซิ่งยังไม่ได้ลองขับนะว่า Xpander เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าลองขับแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ารถรุ่นนี้ขับแล้วดีแค่ไหนนะครับ น่าซื้อแค่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอทคอม